ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ เบี้ยแก้ เครื่องรางยอดนิยม กลับร้ายกลายเป็นดี แก้อาถรรพ์ แก้คุณไสย เตือนภัยแคล้วคลาด พร้อมวิธีบูชา มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย มีการสร้างหลายเกจิ หลายสำนัก ชื่อเสียงโด่งดัง ในกระบวนการเรื่องเบี้ยแก้นี้ มีจุดมุ่งหมายในการแก้ในสิ่งที่ไม่ดี ตามชื่อเบี้ยแก้ และพุทธคุณของเบี้ยแก้นั้นมีมากมาย นานับประการ ชนิดที่เรียกได้ว่า ฝอยท่วมหลังช้าง ดังโบราณอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ เบี้ยแก้มีพุทธคุณเด่นคือ ใช้แก้อาถรรพ์ต่างๆ เช่น การโดนกระทำโดยไสยศาสตร์ โดยการใช้อาราธนาทำน้ำมนต์ดื่มอาบ หรือบางครั้งก็ใช้เบี้ยแก้นี้คลึงตรงบริเวณที่โดนการกระทำมา หรือใช้ในการแก้ยาสั่งของคนที่คิดร้าย กระทำเราได้ ใช้ในการทำน้ำมนต์ ประพรมบริเวณที่ต้องการแก้อาถรรพ์ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เคยเป็นป่าช้า หรือหลุมศพมาก่อน หรือเป็นที่ที่มีผีดุ มีสิ่งไม่ดีต่างๆ จะถอนศาลพระภูมิ ศาลเจ้าเสมา กำแพง ล้วนใช้เบี้ยแก้นี้เพื่อล้างอาถรรพ์ในที่นั้นได้ นอกจากจะแก้อาถรรพ์แล้ว ยังสามารถป้องกันภูตผีปีศาจ ผีต่างๆ ผีตายโหง ผีโป่ง ผีปอบ สิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็น ดังนั้นเวลาที่เราไปงานศพสุสาน หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคนตาย ภูตผีวิญญาณ จำเป็นอย่างยิ่งที่ควรจะพกเบี้ยแก้ติดตัวเอาไว้ เพื่อป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ในสมัยก่อนคนโบราณ เวลาเดินทางไปไหนมาไหน หรือเวลาที่จะต้องเดินทางเข้าป่า ก็จะพกเบี้ยแก้ไปด้วย เพื่อป้องกันอาถรรพ์ป่า ผีป่า หรือแม้กระทั่งไข้ป่า ซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรงมากในสมัยนั้น คนที่ถูกผีเข้าสิง สามารถใช้เบี้ยแก้คล้องคอ หรืออาราธนาทำน้ำมนต์รดไล่ผีได้เช่นกัน เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางที่คนดวงตก ดวงไม่ดี สมควรที่จะพกติดตัว เพราะเบี้ยแก้สามารถแก้สิ่งไม่ดีได้ตามชื่อ จึงเหมาะกับคนที่ดวงตกดวงไม่ดีได้ เบี้ยแก้จึงสามารถพลิกฟื้นดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำ ประคองดวงชะตาไว้ เพราะถ้าหากดวงตกแล้ว สิ่งไม่ดีสิ่งแย่ๆจะเข้ามาในชีวิต และช่วงเวลาดวงตกนี้เอง ศัตรูคู่อาฆาตที่มุ่งร้าย มักจะใช้เวลาช่วงที่ดวงตกในการทำไสยศาสตร์คุณไสย ลมเพลมพัดต่างๆมากระทำใส่เราได้ หรือแม้แต่ภูตผีปีศาจก็จะมาเล่นงานได้โดยง่าย เมื่อยามที่ดวงตก แม้กระทั่งกรรมเก่าก็จะติดตามมาให้ผลได้ในยามที่ดวงตกเช่นนี้ เบี้ยแก้ก็จะช่วยป้องกันประคองดวงชะตา แม้จะไม่สามารถฝืนกรรมนั้นให้หายไปหมด แต่ก็สามารถทำให้ทุเลาเบาบาง จากหนักให้กลายเป็นเบาได้ เปรียบกับเวลาที่เราป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าเราไม่มียา อาการเราก็จะแย่ทุกข์ทรมานอยู่เช่นนั้น แต่ถ้าหากเราได้ยามา อาการทั้งหลายก็จะบรรเทาเบาบางลงไปได้ เหมือนกับการที่เราพกเบี้ยแก้นั่นเอง วิธีบูชาเบี้ยแก้ในการทำน้ำมนต์ ให้หาน้ำสะอาดใส่ขัน หรือภาชนะตามความเหมาะสม แล้วเอาเบี้ยแก้นั้นแช่ลงไปในน้ำ แล้วจัดขันห้า ข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน ตั้งนะโมสามจบ เสร็จแล้วให้ตั้งธาตุว่า นะมะพะทะสามจบ จะพะกะสะสามจบ เมื่อตั้งธาตุเสร็จแล้ว ให้ภาวนาคาถาสามจบดังนี้ อสิสติ ธนูเจวะ สัพเพเต อาวุธานิจะ ภัคคะ ภัคคาวิจุนนานิ โลมังมาเม นะผุดสันติ วิธีใช้หากจะสู้ไว้ข้างหน้า ไม่กล้าไว้ข้างหลัง เมตตามหานิยม ไว้ขวา กันอาวุธสาตราไว้ซ้าย แขวนคอ แก้ลมเพลมพัด อัมพาตแขนขาปากคอหลัง ลิ้นกระด้าน ถอนคุณไสย รูปรอย ลงบนใบหมอน คลึงแป้งถอนคุณ คลึงปูนถอนพิษ ถอนเสา ถอนพระภูมิศาลเจ้า เจวิตเสมากำแพงเสกภาวนาว่า สมุหเนยะ สมุหนติ สมุหคโต สีมาคตัง พันธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ ณเคลื่อนโมถอน พุทธคลอนทาเคลื่อน อย่าเลื่อนหลุดลอย สวาหะ คาถาอาราธนาเบี้ยแก้ก่อนที่จะพกพาของหลวงปู่เจือ ปิยสีโล วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ อิติปิโสภควา ยาตรายามดี ได้ยามพระศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ แล้วสวดคาถาหัวใจต่อว่า อสังวิสุโล ปุสะภุพะ พุทธสังมิ อิสวาสุ เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง สมควรที่จะมีไว้พกติดตัว เป็นเครื่องรางที่ไม่มีข้อห้ามในการพกพา ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย มีสร้างกันหลายเกจิหลายสำนัก จึงเป็นเครื่องรางที่ควรค่าแก่การพกพาติดตัว ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา